สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมอมอยวอลเลย์หลังจากที่ทีมไทยประกาศรายชื่อออกมา แน่นอนว่าต่างชาติจับตาเรากันอย่างแน่นอนครับ เพราะใน วี เอ็น แอล ที่ผ่านมาเราเล่นแบบ full team นะครับในนัดแรกๆ สามารถโชว์ฝีมือทำผลงานได้ดีมากเลยครับ ซึ่งตอนนี้ตัวตบหลักของเราอย่างเพียวบุมบิมบีม แนนเตยก็มาครบ หรือจะเป็นตัวเซตที่รู้ใจกันเป็นอย่างดีนะครับ อย่างผู้พรพันธ์ก็มา ซึ่งสาวๆของเราเล่นกันได้เข้าขาเป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งตัวตบของเราต้องบอกเลยว่า สมแล้วครับที่เคยมีต่างชาติบอกว่าทุกคนสามารถทำแต้มได้ เพราะว่าทุกคนนะครับสามารถตบได้ค่อนข้างเฉียบขาด และอย่างแนนกับเตยก็เป็นตัวบล็อกที่มีคุณภาพอีกด้วย ซึ่ง วี เอ็น แอล เราเราทำผลงานได้ดีขนาดนี้นะครับ สู้กับผู้เล่นสูงใหญ่ได้ขนาดนี้ แน่นอนว่าต่างชาติจะมีการศึกษาแล้วก็ไม่ประมาททีมไทย และเมื่อแข่งกับทีมไทยก็จะจัดเต็มในเรื่องของอีกแน่นอนครับ เหมือนตอน วี เอ็น แอล ก็สู้ๆนะครับสาวไทย เชื่อว่าสาวๆของเราจัดเต็มเช่นเดียวกัน